สวัสดีค่ะมื้อนี้สาวอีสานอาศัยในนอร์เวย์หรือช่อง YouTube สาวอีสานในนอร์เวย์ออสโลกสิพามาเฮ็ดอืมแกงฟักทองใส่ไก่เหนียวค่ะ ไก่เหนียวนี่ก็คือไก่แม่ไข่นะคะ แล้วในซูเปอร์มาร์เก็ตเขาก็สิเอามาขายราคาถูก ปกติคนนอร์ทเขาก็สิบ่ค่อยซื้อดอกค่ะ แต่คนไทยมักเอามาเฮ็ดแกงรสชาติมันก็สิคือแกง <coughs> แกงไก่บ้านเฮานะคะค่ะ พอดีอ่าเพชรน่ะเป็นเป็นหวัดค่ะ ก็เลยนึกถึงอ่าเขาเอิ้นอิหยังเกาะนึกถึงซดน้ำร้อนๆจั่งซี้นะ ได้ฟักทองมาพอดีช่วงนี้ฟักทองนอร์เวย์หลายหลายค่ะ ไปทางใดก็มีแต่หมู่ไปเก็บไปซื้อฟักทอง เขาก็เลยแบ่งมาให้ค่ะ ทั้งฟักทองทั้งข้าวโพดแบ่งมาให้เพชรก็เลยเอามาแกงไก่ค่ะ เพราะว่าผักอีตู่นี่เราก็ปลูกไว้อยู่แล้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ แกงไก่ แกงไก่ใส่ฟักทองค่ะ ฟักทองก็สิเป็นจั่งซี้อ่ารูปร่างหน้าตาก็บ่คือฟักทองบ้านเราเด้อค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันอาจจะแต่แต่ตัวนี้นี่ฟักทองตัวนี้ จะบ่บ่บ่เหลืองเท่าบ้านเราอะเบิ่งว่ารสชาติเป็นจั่งใดอืมรสชาติแซ่บอยู่ค่ะ มันได้แต่ว่ามันบ่เท่าบ้านเราเนาะอืมเบิ่งเบิ่งค่ะเพชรก็สิซดมื้อนี้ล่ะค่ะ เป็นอาหารเช้าปกติกินอาหาร ปกติกินขนมปังเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเสาร์อาทิตย์นี้เราบ่กินขนมปังเดะอาหารเช้ากินอาหารไทย เป็นก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวอิหยังไปจั่งซั้นนะอืมส่วงเลยค่ะ เพราะว่าแกงแล้วก็สิเอาไปแจกเพื่อนฝูงแถวนี้ล่ะค่ะ คนที่ให้ฟักทองมาก็แจกเขาค่ะ อืมเบิ่งเด้อค่ะ ฟักทองบ้านเราแพงแต่ฟักทองฝรั่งราคาถูกค่ะ ดังนั้นขอแนะนำว่าหมู่พวกที่อยู่โซนยุโรปหรือว่าโซนต่างประเทศ ให้กินของที่มีที่เขามีตามฤดูกาลดีกว่าค่ะ ราคาสิถูกประหยัดนำพร้อมอืมมันได้ฟินฟินของฟักทองอย่างดีเลยค่ะ ฟักทองนี่มีประโยชน์หลายเด้อค่ะเด้อเพชรก็มักกินอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวกินแล้วไปเบิ่งวิธีการเลยค่ะ ว่าเพชรแกงจั่งใดเป็นการแกงแบบเรียบง่ายบ่ได้พิธีรีตองบ่ได้ยุ่งยากเราสามารถแกงและอัดช่องฟรีซไว้เลยค่ะ เวลาเฮ็ดงานมาเหนื่อยๆเอาออกมาหรือว่าออกมามื้อหนึ่งก่อนที่สิกินนะคะแล้วก็อุ่นกินได้เลย นี่ความสะดวกสบายของ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่อ่าตั้ง ต่างประเทศด้วยค่ะ ไปเบิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ อ่าเพื่อนๆก็ได้เห็นวิธีการแกงแล้วค่ะใช้เวลาบ่โดนค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีก็เรียบร้อยค่ะ เพราะว่าฟักทองเราบ่ต้องอ่าแกงโดนเด้อค่ะ มันจะสุกเร็วฟักทองนอร์เวย์หรือว่าฟักทองฝรั่งนี่ มันจะสุกเร็วค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆบ่ต้องห่วงเรื่องการใช้เวลาค่ะ สะดวกรวดเร็วอร่อยด้วยเพิ่นว่าคันมีคำติชมหรือว่าคำแนะนำอิหยังนะคะก็เขียนมาใต้แก่ใต้คลิปได้เลยเด้อค่ะสำหรับมื้อนี้เพชรก็ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณที่รับชมและก็ให้กำลังใจกันเรื่อยมาเด้อค่ะเด้อมีหยังก็ติชมได้ค่ะ สวัสดีค่ะ